สวัสดีจ้าสองเฒ่าเข้าครัวมื้อนี้จะทำข้าวเหนียวดำเปียกลำไยนะจ้า มีข้าวเหนียวดำนึ่งผสมข้าวขาวนิดหน่อยจ้า ลำไย เอาไหนมันออกแล้วจ้า น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวจ้า เกลือนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็กะทิ เฮ็ดแล้วเด้อจ้าเปิดไฟ ใส่กะทิลงไปจ้าจักหน่อยจักครึ่งนี่ละ พอ เอาไว้ราดหน้าค่ะตัวนี้ ใส่เกลือนิดหน่อย น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวได้จ้า แล้วก็คน คนให้ละลายได้จ้า
น้ำตาลเนี่ยผสมกันทั้งสองอย่างเลยเนาะ
จ้ามัน
เพื่อความ
หอม
กลมกลมความหอมหวาน
ถ้าถามว่าเท่าหนึ่งไปสายเท่าหนึ่งเป็นคนไทยจ้า
ก็เลยกลายเป็นสองเท่าเข้าครัวสิ
จ้าก็เลยกลายเป็นสองเท่าเข้าครัวได้จ้า
จึงจะเกิดอัน เมนูอาหารขึ้นได้มันบ่
จ้า
บางมื้อก็ เท่านี้ก็เนี่ยอาหารคือกันละเจ้า
ลำไยลงไปจ้า
ลำลำไยรอบสองเนาะ
จ้า
นอกฤดูได้เนี่ย
จ้า ลำไยสดๆจากสวนจ้า
เก็บเมื่อวาน
เอาข้าวเหนียวดำที่นึ่งแล้วลงไปได้จ้า
นี่แหละค่ะที่มาของข้าวเหนียวดำเปียกลำไย ต้องไปคลุกเคล้าไปเปียกกับอัน กะทิน้ำตาล
แซ่บจ้า จากนั้นว่าเสร็จสิ้นแล้วได้จ้าทีนี้
แล้วก็ปิดไว้เนาะ
จ้า
เพื่อให้ กะทิน้ำตาล เข้าไปสู่เนื้อเข้า
ตอนตักเสิร์ฟ ก็ราดด้วยน้ำกะทิได้จ้า
ผู้ใดบ่มักมันก็บ่ราดก็ได้เนาะ
จ้า เสร็จสิ้น
ข้าวเหนียวดำเปียกลำไยเจ้า อย่าลืมติดตามสองเฒ่าเข้าครัวนะเจ้า
คลิปนี้ก็แค่นี้กันได้จ้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย